ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านแปรง สร้างคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีไทย มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพและเทคโนโลยี ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาก้าวหน้าสู่อาเซียน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านแปรงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านแปรง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ผู้บริหารชื่อ นายจำนงเพียขุนทด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแปรง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 216 คน ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพ สูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่อง 3 ปีตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ซึ่งในปีการศึกษา 2561 เป็นลำดับที่ 1 ของศูนย์พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพชรบูรพาค่ะ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านแปรงได้พัฒนานักเรียนดังนี้ ในช่วงเช้า นักเรียนได้เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต กล่าวคำปฏิญาณตน กล่าวคำค่านิยม 12 ประการ กล่าวคำอาราธนาศีล อาราธนาธรรม นั่งสมาธิประกอบเพลง ดังดอกไม้บาน และเพลงมอบความรัก ในช่วงพักกลางวัน นักเรียนได้ทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมด้วยเพลง การท่องสุดคูณ กิจกรรมเบนยิม แผ่เมตตา และเป่าขลุ่ย ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ที่โรงเรียนบ้านแปลงจะจัดกิจกรรมคืนวิถีวันพระ โดยนักเรียนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรในทุกๆสัปดาห์ ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแปลงได้ส่งครูเข้ารับการอบรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 จากนั้นนำมาขยายผลในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วนำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุตามจุดหมาย มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร สรุปผลและนิเทศ นำมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนา การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนบ้านแปรงได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรการจัดทำภาพยนตร์สั้น หลักสูตรการแปรรูปอาหาร สังขยา และข้าวโพดกวน หลักสูตรท้องถิ่น ข้าวเกรียบมันเทศ โครงงานอาชีพเรื่องการสานตะกร้าจากเชือกมัดฟาง กิจกรรมสอนซ่อมเสริมเพิ่มความรู้สู่ห้องเรียน หลักสูตรสหกรณ์โรงเรียน โครงการสวนครัวตามรอยพ่อด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ด้านสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมโดยการออกแบบ มีการวางแผน มีการจัดหาและผลิตสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม ระบบการวัดและประเมินผล จัดกิจกรรมโดยมีการสร้างเครื่องมือ พัฒนาเครื่องมือ มีกระบวนการวัดและประเมินผล และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการ ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีวินัยและพัฒนาตนเอง มีบุคลิกภาพที่ดี มีมารยาทดี มีความสุภาพอ่อนโยน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับการเป็นผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ มีความสามารถ มีความรอบรู้เกี่ยวกับการจัดการศึกษา มีความคิดริเริ่ม สามารถบอกทิศทางการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้ชัดเจน มีการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี ด้านการพัฒนาองค์กร สถานศึกษามีการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีการพัฒนาระบบแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม เพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านแปรงมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องศตวรรษที่ 21 โดยใช้ Blended Learning ซึ่งมีรูปแบบการสอน เช่น WAC Model การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนการสอน การเรียนออนไลน์ e-learning การเรียนในห้องเรียน Classroom Learning หลักสูตรโรงเรียนสุจริต และทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมโดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียน ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านแปรง มีการออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์นักเรียน และความเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการกำหนดเป้าหมาย ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร และตามความต้องการการจำเป็นของนักเรียน แล้วจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ออกแบบ มีการวัดและประเมินผลการเรียนอย่างมีคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนและผู้ปกครอง มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย กิจกรรมการเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติวิชา และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน การจัดการเรียนรู้และการจัดชั้นเรียน นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติงาน ทำงานเป็นกลุ่ม อภิปราย และนำเสนองาน โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา ให้เวลานักเรียนได้คิด ตอบปัญหา แก้ปัญหา การสะท้อนความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านที่ 5 ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแปรง มีโครงการกิจกรรมดีเด่น 3 โครงการ มีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน ลงมือปฏิบัติ พร้อมสนับสนุน ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ผลจากการดำเนินโครงการ กิจกรรมเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนรอบด้าน โดยรวม และมีผลการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ประกอบด้วย กิจกรรมการจัดทำภาพยนตร์สั้น ตามโครงการโรงเรียนประชารัฐ กิจกรรมแปรรูปอาหาร ตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โครงการสวนครัวตามรอยพ่อด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ขอได้รับความขอบคุณจากคณะครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแปรง ขอบคุณค่ะ